หลวงปู่รอรับเสด็จ ครั้งหนึ่ง ที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นวันที่หลวงปู่ชอบ ฐานสโม เดินทางมาเยี่ยมหลวงปู่ขาวอนาลโย ผู้เป็นสหธรรมิกพระป่า ในวันเดียวกันนั้นเอง มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง แจ้งข่าวมาถึงวัดว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชจะเสด็จมานมัสการหลวงปู่ขาวเป็นครั้งแรก ทันทีที่ได้ยินข่าวนี้ หลวงปู่ชอบถึงกับขอตัวกลับวัดทันที เพราะท่านบอกว่าคุยกับพระเจ้าแผ่นดินไม่เป็น แต่หลวงปู่ขาวก็รีบห้ามไว้ บอกว่าอาตมาก็คุยไม่เป็นเหมือนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ พูดไปพูดมา หลวงปู่ขาวอ้อนวอนจนหลวงปู่ชอบใจอ่อน จึงจำต้องอยู่ด้วย โดยทั้งสองสัญญากันว่าไม่ต้องพูดอะไรมาก รอเฉยๆก็พอ วันที่รอคอย วันนั้น หลวงปู่ทั้งสองนั่งครองจีวรอย่างเรียบร้อย นั่งรออยู่บนเก้าอี้ในวัด ตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นรอรอแล้วก็รอ แต่รอแล้วก็ไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาสักที เห็นเพียงชายสองคน พ่อลูก แต่งตัวทหาร เดินเข้ามาสนทนากับท่านอยู่เนิ่นนาน จนในที่สุดทั้งสอง หลวงปู่หันมาบ่นกันเองว่า ทำไมถึงยังไม่มาอีก รอนานแล้วนะเห็นแต่ทหารพ่อลูกมาคุยนานอยู่ แล้วก็หัวเราะเบาๆ บอกว่า พ่อเขาหล่อกว่าลูกนะ พระเณรที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ได้ยินก็รีบกราบเรียนชี้แจงทันทีว่า ก็ทหารสองพ่อลูกนั่นแหละ ในหลวงกับลูกชายท่าน ความจริงที่ทำเอาท่านทั้งสองงอหาย เมื่อได้รู้ความจริง หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาวถึงกับหัวเราะงอหาย หัวเราะอย่างเต็มที่ด้วยความอายปนขำขัน ต่อมาลูกศิษย์ถามท่านด้วยความสงสัยว่าทำไมหลวงปู่ถึงไม่รู้ว่าเป็นในหลวงกับพระโอรสล่ะครับ หลวงปู่ขาวตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า นึกว่าจะมีขบวนแห่นำมา ส่วนหลวงปู่ชอบก็ตอบยิ้มยิ้มเขินเขินว่า นึกว่าจะใส่ชฎา ข้อคิดฝากไว้ เรื่องนี้แม้จะฟังดูขบขัน แต่ก็สะท้อนความจริงใจของพระป่า ท่านไม่เคยสนใจยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยใส่ใจพิธีรีตองของโลก เพราะสิ่งที่ท่านเห็นค่าสูงสุด ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่เครื่องแต่งกาย แต่คือคุณธรรมและธรรมะในจิตใจ